มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่รักซิ่นนะคะ ชอบงานโบราณ ชอบงานคลาสสิกครูรินแนะนำผืนนี้ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้มีซิ่นมุกโบราณนะคะ สีโบราณ งานโบราณ เชิงไหมสลับสีนะคะ งานพรีเมียมเลย พรีเมียมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูเนื้อผ้ากันค่ะ เห็นไหมคะ การที่ครูรินจับผ้าขยับไปมาแบบนี้นะคะ อยากให้คุณเห็นว่าคนทอคนนี้นะคะ ฉลาดในการออกแบบมากนะคะ มีการใช้สีแดงแบบหัวซิ่นแบบนี้นะคะ เหลือบกับสีเขียวมังคุดนะคะ ทำให้ซิ่นมีความเหลือบ มีความเงาทั้งๆที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าที่ดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วไป แต่มีความเหลือบเงาแบบไหมนั่นเองนะคะ เชิงก็เป็นเชิงไหมค่ะ ซึ่งมีการสลับสีเป็นสีโบราณนะคะ แดงทับทิมกับเขียวมรกตลายน้ำอ่างเนี่ยค่ะ เวลาเราเดินผ้าเราจะต้องแสงเงาวาวแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเชิงเราใช้เส้นไหมในการทอค่ะ เดี๋ยวครูรินพาไปชมทุกมุมทุกองศาเลย คือคุณแค่พันพันไว้กับหุ่นนะคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนองศาไหนก็สวยงามค่ะ บริเวณนี้นะคะครูรินเย็บติดกันไว้นะคะ เรียกว่าเย็บบ่วงพยายามให้ริ้วและลายชนกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งเราดูแลเราใส่ใจงานให้คุณแล้วนะคะ การันตีว่าคุณได้ผ้าผืนนี้ไปคุณจะได้ผ้างานที่ดีมากๆนะคะ ผืนนี้เลยค่ะ เป็นซิ่นมุกตาเล็กลายโบราณค่ะ ต่อเชิงไหมสลับสีนะคะ แบบนี้เลย สวยจริงๆ แล้วก็งานสุโขทัยนะคะ เป็นงานที่คุณนุ่งได้ยาวนานนะคะ เนื้อผ้าดี สีไม่ตกด้วยนะคะ แบบผืนนี้นะคะ ทอแน่นมากๆค่ะ ราคานะคะ ราคาผ้าค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินมาได้ในหลากหลายช่องทาง กดคำอธิบายคลิปนะคะ ครูรินมีลิงก์สามารถกดมาสอบถามพูดคุยกันได้ในรายละเอียดค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดียินดีตอบคุณทุกคำถามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ